สวดบทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร จบที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คำอธิษฐาน ข้าพเจ้าขอน้อมชุลีอัญเชิญ พระบารมีรวมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันตสาวกทุกๆพระองค์ โปรดเมตตาน้อมนำบารมีอันประมาณมิได้ ที่ทรงตรัสแสดงปฐมเทศนา บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่มนุษย์ พรหม เทวดาทั้งหลาย และข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอริยเจ้าทุกๆพระองค์ พร้อมบริวาร รวมไปถึงพรหม เทพ พยดา ทั้งหมื่นแสนโกฏจักรวาลโปรดเสด็จมาฟัง การสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรของข้าพเจ้านี้ด้วยเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งการสาธยายธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นธรรมอันยิ่งใหญ่บทแรกที่ตรัสจากพระโอษฐ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในทุกๆจักรวาล บันดาลให้เกิดการครบองค์ประกอบของพระรัตนตรัยครั้งแรกของโลก ด้วยการสวดพระสูตรนี้ ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า ครบบริบูรณ์ทุกๆด้าน ไม่ขาดตกบกพร่องในสิ่งใดๆ ด้วยอานิสงส์แห่งการกล่าว พระอริยสัจสี่แห่งการดับทุกข์นี้ เมื่อทุกข์ใดเกิด ขอให้พบวิธีดับทุกข์นั้นได้โดยฉับพลัน ปลดเปลื้องทุกข์ภัยต่างๆให้สิ้น มีดวงตาเห็นธรรม จิตใจที่เคยขุ่นมัว ขอให้ใสสว่าง พ้นจากปัญญาที่มืดมิด กลั่นแก้วิบากกรรมที่ติดมาข้ามภพข้ามชาติ จากหนักก็จงเป็นเบา จากเบาก็จะหาย ด้วยอานิสงส์แห่งการสวดมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เสมือนหมุนวงล้อแห่งธรรมให้เคลื่อนไป เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไป ขอให้ข้าพเจ้าขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยความเจริญรุ่งเรือง สิ่งเลวร้ายขอให้กลายมาเป็นแก้วสารพัดนึก คิดคิดปรารถนาสิ่งใดขอจงสำเร็จได้โดยง่ายเร็วพลัน มีอายุยืนมีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวง ข้าพเจ้าน้อมอัญเชิญเหล่าเทวดาและพรหมทั้งหลายในทุกๆจักรวาล ที่ได้เข้าร่วมสดับรับฟัง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โปรดมาฟังข้าพเจ้าสวดบทสูตรนี้ทุกๆครั้ง ด้วยกุศลแห่ง การสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนี้ ข้าพเจ้าขออธิษฐาน น้อมนำพระบารมี สามสิบทัศและ อิทธานุภาพของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และทวยเทพทั้งมวลโปรดบันดาลปาฏิหาริย์จงมาเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พร้อมไปด้วยมนุษย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ อริยสมบัติ นิพพานสมบัติจงมีแด่ข้าพเจ้าเทอญ อนุตตรังอภิสัมโพธิสัมพุชิตวาตถาคโตปะธัมมังยังอเทเสสิธัมมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวะปวันเตนโตโลเกอปฏิวัติยังยัตถาคาตาอุโภอันตาปฏิปติจมัคคิมา จตุสวริยสัจเจสุวิสุทธังญาณทัสสนังเทสิตังธัมมราเชนะสัมมาสัมโพธิกิตนังญาเมนะวิสุทธังสุตังธัมมจักขปวัตตนังเปยากรณปาเทนะสังคีรนัมมนามาเส เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาปาราณสียังวิหารติสิปตเนมิคทาเยตระตะโคภควาปัญจวัคคียภิกขุหามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปจิเตนะนะเสตาพายโย จายังกาเมสุกามสุขาลิกานุโยโกหีโนคัมโมโปชุชนิโกนริโย ญาณทัสสานิโตโยจายังอติกรมทาโยโกทุโขนริโย อนัตตสันติโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมัชฌิมาปฏิปทาทหาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตตยากตมาจสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตตติอายเมวะอริโยอัตังโก มัคโคไสหิติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายาภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอิทังโกปานาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปิโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปานาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังกันหาโปโนภวิกานันทิราคาสหตาตราตตตราพินันทินีไสหิทัง กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา อิทังโข ปนะ ภิกขเว ทุกขานิโรโธอริยสัจจัง โยตัสสะเหวตัณหายะอเสสะวิราคะนิโรโธ ชาโคปนินิสสัคโคมุตติอนาริโย อิทังโข ปนะ ภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจังอายเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขมนิทังทุกขังอริยสัจจังอริญญยันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาทัพพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ทังโขมนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตปันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขมนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขมนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขมนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพอนุนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวัจเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังภวสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุตังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายาอเทวมนุสสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโคเมภิกขเวเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังภวาจสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุตังอโหสิทาหังภิกขเวอเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรามณิยาปชายาอเทวมนุสสายานุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมทัสสนังอุทปาติอกุปปาเมวิมุตตะอายมันติมาทาติดาติดานิพุทธภโวติธัมมโวจัพภวาอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมิงจัปปนวยกนัสมิงอัญญมาเนอายสมโตโกณทัญญสวิระชัง วีตามลังจัก ธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิ สมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธัมมันติปวัตติตังปวัตติเตจัพภวตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิคทายเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปปวัตติยังสัมมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวาพรัมมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินเต ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงดุสตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสาเวสุงหิมารตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปริสัชชาเทวาสัทธมนุสาเวสุงพรหมปริสัชชานังเทวานังสัทธังสุตวาพรหมปโรหิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงธรรมปโรหิตานังเทวานังสัทธังสุตวามหาพรหมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงมหาพรหมานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตปาเทวาสัทสัทธมนุสาเวสุงปริตาภานัง เทวานังสัทธังสุตวาอัปมานาภาเทวาสัทธมนุสาเวสุงอัปมานาภานังเทวานังสัทธังสุตวา อาภัสสราเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอาภัสสรานังเทวานังสัทธังสุตวาปริตสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปริตสุภานังเทวานังสัทธังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอัปปมาณสุภานัง เทวานังสัทธังสุตวาสุภกิณกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุภกิณกานังเทวานังสัทธังสุตวาเวหัพลาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเวหัพลานังเทวานังสัทธังสุตวาอวิหาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอวิหานัง เทวานังสัทธังสุตวาอาตัปปาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงอตัปปานังเทวานังสัทธังสุตวาสุทัสสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสานังเทวานังสัทธังสุตวาสทัสสีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุทัสสีนังเทวานังสัทธังสุตวา อกนิตกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสียังอิสิปตเนมิกทาเยนุตรังธัมมจักกังปวัตติตังอาปติวัติยังสัมมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมนาวาเกนะจิวาโลกัสมอินติอิติหเตนะคเตนะ อเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโลกาสัจโจอัปภุคาจิยยัญจทัสสหัสสิโลกธาตุสังกัมปิสัมภะกัมปิสัมภเวทิอัปปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโกภาควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกทัญโยอัญญาสิวัตโพโกทัญโยติติดังอายสมโตโกทัญญาสะอัญญาโกณทัญโยตเววนามัง อาโหสิติ บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อหังอวิโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด บทแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด บทกรวดน้ำ อิทังเม มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตุโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม ญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเม คุรูปัชฌาจาริยานังโหตุ สุขิตาโหตุ คุรูปัชฌายาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแด่ครูอาจารย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข